ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มสกินแคร์หรือผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการบำรุงผิวหน้านะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่ตอบโจทย์สภาพผิวที่แตกต่างกันไปขออนุญาตพูดถึงผลิตภัณฑ์ 3C Intensive Whitening Serum นะคะซึ่งเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใส นะคะผลิตภัณฑ์ 3C Intensive Whitening Serum เนี่ยมาในรูปแบบของวิตามินซี3สายพันธุ์ที่อยู่ในรูปแบบของน้ำมันหลายคนสงสัยว่ามีด้วยเหรอวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบของน้ำมันนะคะบอกเลยว่าปกติเวลาที่คุณทาครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะแค่คุณเปิดขวดหรือเปิดกระปุกออกมาเนี่ยวิตามินซีก็สามารถสลายตัวได้แล้วเพราะว่ามันสลายตัวได้ง่ายมากๆทำให้คุณค่าของวิตามินซีเนี่ยมันเสื่อมสลายหายไปแต่การที่เราทำวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบของน้ำมันเนื่องจากในชั้นผิวของเราเนี่ยก็มีส่วนประกอบของน้ำมันด้วยเช่นกันนะคะทำให้วิตามินซีที่เป็นน้ำมันสามารถซึมซาบลงผิวได้ดีมากขึ้นรวมถึงวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบของน้ำมันเนี่ยจะสลายตัวได้ยากนะคะทำให้คงคุณค่าของวิตามินซีได้ดีมากกว่าที่สำคัญนะคะในส่วนของ 3C Intensive Whitening Serum เนี่ยจะใช้เทคโนโลยี 3C Elastosome นะคะรวบรวมวิตามินซี 3 สายพันธุ์และใช้เทคโนโลยีที่สามารถนำพาสารอาหารต่างๆดำดิ่งลงไปใต้ชั้นผิวได้ดีมากขึ้นขออนุญาตเพิ่มเติมในเรื่องของเทคโนโลยีอีลาสโตโซมนะคะปกติแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าสกินแคร์ทั่วๆไปนะคะจะใช้เทคโนโลยีไลโพโซมถ้าพูดกันง่ายๆให้เข้าใจชัดๆคือ ไลโพโซมเนี่ยก็จะเหมือนแคปซูลนะคะแคปซูลที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแหละเป็นตัวที่หุ้มสารสำคัญต่างๆที่อยู่ในครีมทั่วไปนะคะแล้วก็พามันดำดิ่งลงสู่ชั้นผิวเพื่อบำรุงชั้นผิวในชั้นลึกๆนะคะแต่ข้อเสียคือไลโพโซมเนี่ยมันจะมีลักษณะที่ค่อนข้างยืดหยุ่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่มันดำดิ่งลงไปสู่ผิวมันจะลงไปได้แค่ชั้นผิวที่มีโครงสร้างที่ตรงเท่านั้นนะคะแต่เทคโนโลยีอีลาสโตโซมเนี่ยเป็นเหมือนแคปซูลที่เรามองไม่เห็นแต่สามารถหุ้มสารสำคัญต่างๆและที่สำคัญมันสามารถยืดหยุ่นซิกแซกลงไปสู่ชั้นผิวได้ดีมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ 3C Intensive Whitening Serum เนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะในส่วนของวิตามินซี 3 สายพันธุ์ตัวแรกก็คือตัว L-ascorbic acid natural vitamin C เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มความกระชับให้กับรูขุมขนลดการผลิตเม็ดสีเมลานินค่ะช่วยลดเลือนจุดด่างดำได้ดีแล้วก็มีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะตัวที่2ก็จะเป็นตัว Amitos GOA ค่ะตัวนี้เป็นวิตามินซีนวัตกรรมใหม่ที่ได้จากประเทศญี่ปุ่นนะคะมีคุณสมบัติพิเศษที่เป็นวิตามินซีที่มีความเสถียรสูงไม่เปลี่ยนสี หรือว่าไม่เปลี่ยนคุณสมบัติเมื่อสัมผัสอากาศหรือว่าแสงนะคะ เป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดี ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ปรับสีผิวให้ขาวใส โดยไปหยุดกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผิวใสแล้วก็กระจ่างขึ้นที่สำคัญค่ะ ยังมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจนและไฟโบรบลาสต์ในชั้นผิวทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นแล้วก็ตึงกระชับมากขึ้นนะคะ วิตามินซีตัวที่ 3 คือวิตามิน CIP นะคะ เป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จึงเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเกราะป้องกันผิวจากอนุมูลอิสระต่างๆ ช่วยลดการถูกทำลายของเซลล์ผิว 40% ถึง 60% เลยทีเดียวนะคะ เมื่อผิวต้องเจอกับแสงแดดนั่นเอง ต่อมาค่ะ ยังมีส่วนผสมของอาบูตินนะคะ เป็นสารสกัดจากแบร์เบอรี่ เป็นตัวที่ทำหน้าที่ที่เข้าไปช่วยตัดการทำงานของเอนไซม์ไทโรจีเนสค่ะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเม็ดสี ง่ายๆก็คือตัวอาบูตินจะเป็นตัวที่ไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวถึงต้นกำเนิดเลยทีเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการทำให้ผิวหมองคล้ำ ที่สำคัญคืออาบูตินเนี่ยช่วยในเรื่องของการรักษาหรือว่าการสมานเซลล์ สมานแผลต่างๆให้หายไวมากขึ้น 3C Intensive Whitening Serum นะคะ จึงเหมาะกับคนที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ มีปัญหาในเรื่องของผิวหมองคล้ำไม่ขาวกระจ่างใส ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ย แต่งตึงเปล่งปลั่งเผยความกระจ่างใสได้มากขึ้นนั่นเองนะคะชนแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่เขาเรียกว่ายังมีปัญหาในเรื่องของสิวอยู่นะคะ อยากให้ดูแลสิวให้หายก่อน แล้วก็ใช้ 3C Intensive Whitening Serum เนี่ยในการรักษารอยดำหรือว่าจุดด่างดำต่างๆที่เกิดจากสิวได้ แต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำสามารถใช้ตัวนี้แล้วเห็นผลชัดเจนมาก วิธีการใช้นะคะทา 3C Intensive Whitening Serum ทั่วใบหน้าและลำคอเป็นประจำก่อนนอนฉันแนะนำให้ทาเป็นตัวบำรุงผิวตัวแรกก่อนที่จะทาเซรั่มหรือทาครีมตัวอื่นเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นตัวที่เห็นผลชัดเจน มีเทคโนโลยีที่สามารถนำพาสารสำคัญลงผิวได้ลึกมากขึ้น ใช้วิตามินซีอยู่ในรูปแบบของวิตามินซี oil ที่สามารถคุณสมบัติได้นานกว่าวิตามินซีในรูปแบบอื่นนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนมากๆในเรื่องของการทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ